มีเหตุการณ์ที่กทมนะคะไล่ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยแต่ว่า ผู้ที่เป็นผู้ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ยเขาก็มีปฏิกิริยากลับคืนก็คือเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะคะลองไปดูภาพกันค่ะเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงกลางดึกคืนวันที่ 3 พฤษภาคมเนี่ยค่ะเป็นนางปราณีลีหวดนะคะอายุ 62 ปีผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ตลาดลาวเขตคลองเตยของกรุงเทพกำลังนั่งยกมือไหว้นายสุชัยอมรดารารัตน์ผู้อำนวยการเขตคลองเตยอยู่กลางถนนในขณะที่ นำกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจพร้อมรถยกแท่งแบรีเออร์พลาสติกตู้เชื่อมแก๊สมาตัดหลังคาไล่รื้อหาบเร่แผงลอยที่ตลาดลาวท่ามกลางความตอนนี้ที่ ความเดือดร้อนของประชาชนความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ค้าช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะซึ่งเรื่องนี้ทำให้นายวัชระเพชรทองอดีตสสกทมของพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าแทนที่ทางกทมเนี่ยจะต้องช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มสาขาอาชีพแต่กลับยังเดินหน้าขับไล่พ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นผู้เสียภาษีในการทำการค้าขายในพื้นที่กทมผ่อนผันอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ได้กีดขวางทางเท้าหรือทางจราจร
ครับ
ก็เกิดปฏิกิริยานั่งแบบนี้เลย
คือ สรุปว่ามันเป็นนโยบายไล่รื้อหาบเร่แผงลอยของกทมซึ่งยังเดินหน้าอยู่
แม้ว่าจะมีโควิด
ล่ะ คุณวัชระบอกว่าควรหยุดนโยบายเหล่านี้แล้วขอจะเอาใจเจ้าสัวนายทุนใหญ่เกินไปพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยเคยบอกว่านโยบายนั้นเริ่มมาจากคสช.เมื่อคสช.หมดสภาพไปก็ควรเลิกได้แล้วเพื่อให้คนจนอยู่ได้ใช่ไหมคือ แน่นอนก็คือเราจะเห็นช่วงคสช. 5 ปีนี้ก็คือไล่หาบเร่แผงลอยจัดระเบียบกันโอ้โหแบบอุตลุดจนกระทั่งล้างไปหมดแล้วฮะ
ค่ะ คุณวัชระเพชรทองนี่อยู่พรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะคือ
ใช่
ใช่
เขียนเผ็ดร้อนเลยนะคะ บอกว่าผู้ค้าหาบเร่แผงลอยถือเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนจน เป็นแหล่งกระจายสินค้าการเกษตรตามวิถีไทย เป็นอัตลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของกรุงเทพ วันที่ 5 พฤษภานี้ค่ะ จะไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อให้นายกรู้ว่าภายใต้นโยบายคสช.ที่กวาดล้างหาบเร่แผงลอยนั้น สร้างความร่ำรวยให้เจ้าสัวแต่คนจนเนี่ยบ้านแตกสาแหรกขาดฆ่าตัวตายไปไม่ใช่น้อย เหตุการณ์ที่คลองเตยต้องระวังนะคะ จะไปซ้ำรอยกับกรณีของนางสาวปลายฝน อ่ำสาริกาที่ฆ่าตัวตายไปก่อนหน้านี้ด้วย แล้วก็บอกว่าต้องถามพลเอกประยุทธ์ว่าในภาวะบ้านเมืองเดือดร้อนแสนสาหัสจากโควิด-19 รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ไม่ทั่วถึง คนหาเช้ากินค่ำต้องมานั่งกราบเจ้าหน้าที่รัฐ กลางถนนเพื่อขอที่ค้าขายเพื่อเลี้ยงตัวเองให้อยู่รอด คนไทยต้องมานั่งกราบคนไทยกลางถนน นายกไม่รู้สึกอะไรบ้างหรือไม่ทบทวนนโยบายไล่คนจนของท่านบ้างเลยหรือมันเป็นภาพน่าสะเทือนใจจริงๆนะที่เขาจะต้องมานั่งแบบกราบไหว้อ้อนวอน
คือจริงๆมันเป็นนโยบายรัฐบาลคสช.ตลอดมา5
ค่ะ
ปีของการที่ กวาดหาบเร่แผงลอยเนี่ยฮะก็คือทำให้แบบเหมือนกับโอ้ เราก็จะเห็นชัดว่านี่คือแบบ ในยุคคสช.แล้วก็ยุคประยุทธ์เนี่ยเขาก็จะมีแนวคิดแบบนี้คือมันเหมือน จัดระเบียบ จัดระเบียบแล้วก็จะมีคนที่จะมีคนดีคนอะไรคนที่ชอบความสังคมมีระเบียบเนี่ยสนับสนุนโดยไม่มองว่าไอ้นี่จริงๆหาบเร่แผงลอยเนี่ยมันคือเศรษฐกิจ ระดับล่างที่มันช่วยคนนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เราพูดมาหลายครั้งแล้วแหละคือเราจะเห็นตลอดมันไม่ใช่แค่ช่วยคนขายมันช่วยคนกินด้วยคือคนที่มี
อืม
กรุงเทพเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจระดับล่างที่ เหมือนกับเราเห็นคนขายของขายข้าวขายอะไรต่างๆใช่ไหมคนที่ทำงานเนี่ยพวกคนที่ทำงานคนทำงานที่ รายได้ไม่เยอะก็อาศัยหาบเร่แผงลอยพวกนี้ที่อยู่ตามฟุตบาทในเมืองเนี่ยที่มันทำมาหากินเนี่ย
อืม
ก็แท็กซี่อะไรต่างๆนี่ก็กินแบบเนี้ยทั้งนั้นอ่ะใช่ไหมฮะแล้วก็มันจะมีร้านข้าวแท็กซี่อะไรต่างๆตามจุดต่างๆที่เขาชอบไปจอดกันอะไรต่างๆเราก็จะรู้จะเห็นอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
คือพวกนี้โดนกวาดไปเยอะโดนกวาดไปเยอะแล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจในยุคคสช.เนี่ยมีปัญหามันมีปัญหาเพราะว่ามันทำให้คนระดับรากหญ้าในเดือดร้อนแล้วก็
อืม
ทำมาหากินลำบาก
ค่ะ
เอาเข้าจริงอะเรื่องหาบเร่แผงลอยอะคนเขาก็พูดมาตั้งเยอะแล้วว่าบริหารให้สะอาดบริหารให้เป็นระเบียบบริหารให้เจอกันนะคะใน ศักยภาพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวได้ด้วยแล้วคนก็ไม่ไหวจะยกตัวอย่างสิงคโปร์นะพี่ถึกแล้วสิงคโปร์เนี่ยก็เลยได้แชมป์มรดกโลกของการมีอาหารหาบเร่แผงลอยสตรีทฟู้ด
ใช่
ทั้งที่เมืองไทยเนี่ยมีสตรีทฟู้ดมาก่อนไต้หวันมีมาก่อนสิงคโปร์มีมาก่อนที่หลายๆประเทศเขาจะ เรียกว่า หยิบเอาเสน่ห์ของสตรีทฟู้ดเนี่ยไปสร้างเป็น night market เป็นตลาดขายของอะไรแบบนี้จนสร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวแต่ประเทศไทยในขณะเดียวกันนะททท.ก็ชูเรื่องสตรีทฟู้ด เรียกให้นักท่องเที่ยวมาดูนะคะทางกวาดล้างอีกมืออีกข้างหนึ่งก็กวาดล้างไปมันเป็นการทำนโยบายที่ลักลั่นกันแล้วพอถึงเวลาอยากจะกวาดขึ้นมาจากคำสั่งใครก็ไม่รู้นึกฝันเมื่อคืนฝันอะไรมาเข้าฝันก็ไม่รู้ตื่นเช้ามาก็จะไปกวาดล้างของเขาอย่างเงี้ยโดยไม่มีมาตรการอะไรมารองรับนี่
ค่ะ ก็กวาดล้างไป
แล้วมันช่วงลำบากด้วย
ก็เป็นค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงโควิดด้วย
ช่วงโควิดเนี่ยนี่ อันนี้ดีกว่าปรบมือให้จุรินทร์ไหม
ค่ะ
จากผู้ค้าแผงลอยมาที่ซาเล้ง
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ค่ะ
ไป ผู้บริหารกระทรวงลงพื้นที่พบซาเล้ง500 ครัวเรือน
อา
บอกว่าซาเล้งเนี่ยเข้าไม่ถึงสิทธิ์ 5,000 บาทตามนโยบายเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาล ปัจจุบันซาเล้งเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศประมาณ 1.5 ล้านคน รับซื้อขายเศษกระดาษตามบ้านขายให้คนกลางและโรงงานจะลองหารือรัฐบาลว่าเข้าข่ายอาชีพอิสระ สามารถรับเงินเยียวยาด้วยหรือไม่ ผมว่าเข้าครับ
แล้วก็ติดตามปัญหา
แล้วผมก็จะบอกว่า คุณรับอรุณแสงสนิทก็เอามาขานรับเลย
ค่ะ ได้สิ
ได้เนี่ยลงทะเบียนได้ถ้าลงไม่ทันเนี่ย ให้ไปชงคณะปลัดเยียวยาเพื่อเก็บตกแล้วก็ส่งรายชื่อมาให้กระทรวงการคลังคัดกรองเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อน
มาพูดอะไรตอนนี้ก็ทำไมไม่จัดการให้เขาไปตั้งแต่แรก
คือ มันหามากไงเดี๋ยวก็ นี่เขาบอกว่าเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ ไปดูมานะเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมก็มีกลุ่มตกหล่น เขาก็มีเครือข่ายวัฒนธรรมมีตัวเลขตกหล่นผมเข้าใจว่าเดี๋ยวก็จะมีกระทรวงอะไรฮะ กระทรวงนู้นกระทรวงนี้ก็ไปหาเครือข่ายตกหล่นมาให้อีกอ่ะ คือสรุปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีผู้ตกหล่น ค่อยๆสมทบเข้าไปค่อยๆสมทบเข้าไป
คือสุดท้ายแล้วจริงๆมันก็ต้องได้ทุกคนนั่นแหละถูกไหมคะ
คือมันก็กลายเป็นอย่างที่เราบอกอ่ะมันควรจะให้ทั่วหน้าตั้งแต่ต้นแล้วคุณ
ตั้งแต่แรกแล้ว
ถ้า
ก็เป็นที่ว่าไล่แบบ
พี่ถึก
เก็บตกนู่นเก็บตกนี่
พี่ถึกถ้าให้ถ้วนหน้าตั้งแต่แรกคุณจุรินทร์ก็ไม่มีผลงานในวันนี้สิคะ
เห็นบอกว่าซาเล้งนี่ซาเล้งถึงกับน้ำตาไหลร้องห่มร้องไห้เลยนะ
ไม่ใช่กระทรวงการคลังสิผลงานกระทรวงการคลัง
ไม่แต่คุณจุรินทร์เป็นคนชงเรื่องซาเล้งไง่
ใช
ก็คุณจุรินทร์ก็ได้ผลงานกระทรวงการคลังก็ได้ผลงานคือถ้าเขาให้ถ้วนหน้ามาตั้งแต่แรกอ่ะมันก็เพลนๆไงธรรมดาเบเบ แต่ว่าต้องทำให้มีปัญหาเยอะๆแล้วมีคนนั้นออกมาเป็นฮีโร่มีทำให้มีปัญหาเยอะๆลงยากๆมีคนนั้นออกมาช่วยคนกลุ่มนี้อีกนิดนึงทำให้มีปัญหาออกมาเยอะๆแล้วก็คนนี้ออกมาขานรับข้อเสนอของอีกคนนึงแล้วก็โอ้โห ก็จะทำให้กลุ่มฐานเสียงเขาบอกว่าเห็นไหมล่ะไหนบอกว่ารัฐบาลไม่ทำงานไม่ช่วยคนเห็นไหมเนี่ยซาเล้งเขาก็ออกมาแล้วคุณจุรินทร์ก็ออกมาแล้วคลังเขาก็ออกมาขานรับแล้วดูสิเขาตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องของประชาชนขอโทษค่ะทำไมตอนแรกไม่แจกให้มันจบๆไปคะแล้วมาตรการนี้นะคะเลิกใช้คำว่าแจกเงินด้วยต้องใช้คำว่ามาตรการชดเชยรายได้ของรัฐบาลนี่ไม่ใช่การแจกนะมันไม่ใช่อยู่ๆประชาชนอยากจะมาขอให้รัฐบาลแจกเงินหน่อยค่ะแจกเงินหน่อยค่ะไม่ใช่เพราะคุณไปปิดเมืองแล้วคุณทำให้เขาสูญเสียรายได้รัฐบาลจึงต้องออกมา
ไม่
ให้เงินชดเชยนี่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและไข่ก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าการจ่ายเงินชดเชยเพราะรัฐบาลปิดเมืองเป็นหน้าที่ส่วนประชาชนได้เงินไปแล้วเนี่ยจะเอาไปฉีกทิ้งเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของเขาเขาไปฉีกทิ้งแล้วไม่มีข้าวกินเนี่ยเป็นชะตากรรมที่เขาไปเรียกไปรับผิดชอบเอง
นี่มีด่าด้วยนะว่า ได้เงินไปกินเหล้า ได้เงินไปซื้อเหล้าพอดีเลย
เอาเงินไปแล้วไปซื้อเหล้า 5,000 เนี่ย
ซื้อเหล้าก็เป็นภาษีสรรพสามิตกลับไปซื้อเหล้าก็เป็นเงินหมุนเวียนในตลาดกลับไป สิทธิที่จะใช้เงิน 5,000 นั้นนะคะเป็นสิทธิของประชาชนจะเอาไปเลี้ยงแมวน้ำเลี้ยงสิงโตเสือดาวที่ไหนก็เป็นสิทธิของประชาชนแต่การให้เงินชดเชยรายได้ที่หายไปของประชาชนเป็นหน้าที่ค่ะแยกแยะกันให้ดีหน้าที่เสียภาษีก็เป็นหน้าที่ของประชาชน หน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยเอาเงินงบประมาณไปใช้ให้มันดีให้เกิดประโยชน์แล้วใช้ไม่ดีใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของประชาชนน่ะจะต้องไปตรวจสอบให้รู้นะคะว่า ใครมีสิทธิอะไรและใครมีหน้าที่ทำอะไรอย่าเอามาปนกันและอย่าเอามาสลับกันค่ะ
คือ
นี่คุณลวรณยังบอกอีกนะว่าถึงแม้ซาเล้งเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่ได้รับเงินเยียวยาแต่ว่ายังไงก็ต้องนำรายชื่อไปดูค่ะว่าซ้ำกับที่จ่ายเงินเยียวยาหรือเปล่า
ก็แน่นอน 1.5 ล้านมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็จะมีซ้ำอยู่แหละแต่แน่นอนว่า
ค่ะ
ก็คือเราจะเห็นภาพของการที่เดี๋ยวก็คนนั้นตกหล่นคนนี้ตกหล่นแล้วคุณก็มาขยายคุณก็มาขยายแล้วก็วันก่อนก็ปลัดคลังก็ออกมาพูดให้มันแบบโอ้โหแบบใช่ไหมฮะโอ้โหนั่นก็คือ ทัวร์ลงเหมือนกันนั่นน่ะ แบบบอกว่าอันนั้นมีการเมืองมั่งอะไรมั่งเราต้องแบบคล้ายๆแบบ
อ๋อที่บอกว่าไปทานยาหน้ากระทรวงเนี่ยทานยาในปริมาณที่
อันนั้น คนนู้นก็มีการเมืองคนนี้ก็มีการเมืองอะไรต่างๆนี่คือ
ไม่เสียชีวิต
กลายเป็นแบบคนที่เดือดร้อนเนี่ยกลายเป็นมีการเมืองไปหมดใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เดือดร้อนเขาจะมีการเมืองแล้วไม่มีการเมืองเขาก็มีสิทธิ์ได้ ไม่ต้องไปมองการเมืองหรอกแล้วแกผมก็ขำที่แกบอกว่า นี่แกก็สอนลูกน้องให้รู้จักแยกแยะต้อง หวงแหนเงินแผ่นดินเลยแบบนี้คือ คล้ายๆกับว่า
หวงแหนเงินแผ่นดินอะไรเงินแผ่นดินก็เงินประชาชนทั้งนั้นน่ะ
แล้วทำนองว่าไอ้คนนี้เนี่ยเราก็ไปดูซิคนนี้เราต้องไปสอดส่องคนนั้นเนี่ยแบบคล้ายๆว่า ยื่นขอ 5,000 มาบ้านก็มีรถก็มีคือ บางคนไปเห็นแล้วก็สงสารอยากจะแถมเงินให้อีกคือคุณไป เหนื่อยยากทำไมแบบบ่นว่า เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดอะไรต่างๆใช่ไหม คุณไม่ต้องเหนื่อยยากเลยคือคุณสกรีนตั้งแต่แรกบอกว่าทั่วหน้าตัดข้าราชการออกไปตัดใช่ไหม
รัฐวิสาหกิจ
ตัดรัฐวิสาหกิจตัดคนที่ได้ประกันสังคมสิทธิประกันสังคมก็สิทธิประกันสังคมถ้าคุณบอกว่าคนมีฐานะคุณก็ดูตัวเลขผู้เสียภาษีไอ้พวกที่ไปรายได้ผู้เสียภาษีจากนี้ขึ้นไปคุณตัด ที่เหลือคุณก็ จ่ายชดเชยหมดใช่ไหมจบ
มันก็ไม่ต้องมานั่งคุยกันแบบนี้
ไม่ต้องมานั่งจุกจิกไม่ต้องมานั่งปวดหัวไม่ต้องมานั่งโวยวายไม่ต้องมาโกรธกันอะไรแบบนี้คือ
<chuckles> ค่ะ
เสร็จแล้วคือจริงๆแล้วก็คือข้าราชการกลับรู้สึกว่าอำนาจที่ตัวเองไปนั่งแยกแยะคนอะไรต่างๆเนี่ยคือแยกแยะว่าคนนั้นควรได้คนนี้ไม่ควรได้เนี่ยกลับกลายเป็นรู้สึกว่า ตัวเองกำลังทำบุญทำความดีต่างๆมันไม่ใช่เลย คือ คุณไปทำในสิ่งที่มันไร้สาระมากเลยจริงๆคุณตัดตั้งแต่แรกแล้วคุณ เสนอให้มันแบบจริงๆก็คือแบบถ้าคุณเสนอรัฐบาลนะคือแน่นอนคลังมีบทบาทสูงเราพูดรัฐมนตรีอย่างเดียวไม่ได้ปลัดก็มีบทบาท
ค่ะ
คุณลวรณอะไรพวกนี้เขาก็มีบทบาทคือถ้าคุณกับทีมงานคลังคุณประชุมกันแล้วคุณบอกว่าจ่ายถ้วนหน้าตั้งแต่แรก มันจบไปตั้งนานแล้ว
ค่ะไม่ต้องมานั่งแยก
ตอนนี้คุณก็ 3ล้านคน9ล้านคนตอนนี้11ละเดี๋ยวจะ16 14 16เกษตรกรอีกสุดท้ายซาเล้งอีกคุมตกหล่นตรงนั้นอีกเดี๋ยวมีซาไกอะไรต่างๆนี่ เอาจริงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเสนอก็คือคนชายขอบเขามีอีกตั้งเยอะชาวเลอะไรต่างๆใช่ไหมฮะที่เขาเดือดร้อนชาวเขาอะไรต่างๆเนี่ยคือเดี๋ยวคุณก็ทั่วหน้าอยู่ดีเลย
สรุปแล้วนะจนเขามีวัคซีนโควิดแล้ว3ชาติอะ
ยังจ่ายไม่ครบเลย
ยังชดเชยกันไม่จบเลยอะ
จ่ายไม่